กรมส่งเสริมการเกษตรได้มีการจัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนขึ้น โดยเน้นการพัฒนาเกษตรกรและชุมชนให้สามารถจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเองอย่างครบวงจร และการเน้นมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน ลดการพึ่งพาใช้สารเคมี ซึ่งจะนำไปสู่ความเข้มแข็งและอาชีพเกษตรกรรม พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดีขึ้น
ผมนายจิตติเชียนทรงวัฒนาประธานกลุ่มของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลยกกระบัตร ที่มาของกลุ่มเมื่อปีพ.ศ. 2548 ในตำบลยกบัตรก็มีการ ระบาดของหนอนถั่วดำเป็นจำนวนมาก เพราะในพื้นที่ตำบลยกบัตรส่วนใหญ่ก็มีการปลูกมะพร้าวกันเป็นจำนวนมาก ในสมัยนั้นก็มีการระบาดของหนอนถั่วดำอย่างมากมาย ก็มีการประชุมกลุ่มเพื่อจะหาวิธีกำจัดหนอนหัวดำทางสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแพ้วได้ให้เป็นตัวแทนของการเรียนรู้เพื่อจะกำจัดศัตรูพืชในชุมชนตำบลยกกระบัตรในปีพ.ศ. 2561 ก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนในตำบลยกกระบัตรเพื่อเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ในการจัดการศัตรูพืชในชุมชนตั้งอยู่ที่ 88 หมู่ 1 ตำบลยกกระบัตรอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร ปัจจุบันมีสมาชิก 32 ราย เราได้มีการขับเคลื่อนกิจการอย่างต่อเนื่อง เป็นศูนย์กลางให้กับชุมชนในตำบลยกกระบัตรให้เรามีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ
หน้าที่นะคะแล้วก็ภารกิจของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนของตำบลยกกระบัตรนะคะเราจะมีการถ่ายทอดความรู้นะคะให้กับเกษตรกรแล้วก็สมาชิกค่ะในเรื่องของการจำแนกโรคแล้วก็แมลงศัตรูพืชต่างๆนะคะแล้วก็มีการผลิตสารชีวพันธุ์การใช้สารเคมีอย่างถูกต้องและปลอดภัยนะคะไม่ใช่ของศูนย์เรานะคะเรามีความรู้แล้วก็ทักษะในการขยายสารชีวพันธุ์นะคะอย่างเช่นการขยายเชื้อ BT นะคะในการกำจัดหนอนต่างๆนะคะการผลิตเชื้อราเมตาไรเซียมนะคะการทำถังดักด้วงโดยใช้ฟีโรโมนล่อด้วงแรดมะพร้าวนะคะแล้วก็ด้วงไฟด้วยทำเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อมาใช้ในแปลงนะคะเพื่อบำรุงต้นไม้ของเรามีการผลิตแตนเบียนบาคอนนะคะในการกำจัดพวกหนอนหัวดำนะคะในมะพร้าวแล้วเราก็ยังมีการสร้างเครือข่ายนะคะในการเฝ้าระวังโรคระบาดต่างๆเรามีแปลงติดตามสถานการณ์ด้วยนะคะติดตามสถานการณ์หลักของเราจะเป็นพืชมะพร้าวน้ำหอมมีพื้นที่ประมาณ4ไร่3งานเราจะสำรวจติดตามแปลงสถานการณ์ของเรานะคะว่ามันมีหรือศัตรูพืชหรือเปล่าหลังจากนั้นเราก็จะประเมินสถานการณ์มีการกระจายข่าวประชาสัมพันธ์ต่อสมาชิกในกลุ่มบอกกับทางเกษตรอำเภอด้วยนะคะเราจะทำการรายงานเนี่ยทุกๆประจำสัปดาห์เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวดีขี้เหงเหรัญยิกของศูนย์ศจช.ตำบลยกกระบัตร ดิฉันดีใจที่ได้เข้ามาของศูนย์ที่มีเพื่อนสมาชิกมาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งถ้าเราไม่ได้เข้ามาในศูนย์นี้เราจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับแมลงในแปลง เราได้เรียนรู้จากการพูดคุยกันเราก็เอาไปปรับปรุง ดูแลในแปลงของเรา ลดต้นทุนและชีวิตเกษตรกรของดิฉันก็ดี ขึ้นมากด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาลี ฟูกทรัพย์ ตำแหน่งรองประธานค่ะ ดิฉันประทับใจที่ได้เข้าร่วมกลุ่ม ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแมลงต่างๆ ได้ใช้จุลินทรีย์สงเคราะห์แสง ใช้บีที ฉีดหนอน ทำให้ใบเขียว ได้มีความรู้มากขึ้น ลดต้นทุน ก็เลยชวนเพื่อนๆมาเข้ากลุ่มที่ศูนย์ ร่างกายก็ไม่มีพิษต่อเคมี อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร.ผ่องพันธ์ทรงวัฒนาค่ะ เป็นนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ ปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษาของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ตำบลยกกระบัตร อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ทางศูนย์เองก็ได้เข้ามาปรึกษาในเรื่องของการทำปุ๋ยชีวภาพ แล้วก็การใช้จุลินทรีย์เพื่อการเกษตรอยู่เรื่อยๆค่ะ ทางเราเองก็ได้มีโอกาสนำทีมงานนักวิจัย และคณาจารย์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำปุ๋ยชีวภาพ แล้วก็การใช้จุลินทรีย์เพื่อการเกษตรเนี่ยไปให้องค์ความรู้กับเกษตรกร ของทางศูนย์เอง เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ทางเราเองก็มีความยินดีอย่างมากค่ะ ที่จะเป็นที่ปรึกษาแล้วก็คอยสนับสนุนถ่ายทอดเทคโนโลยี หรือให้ความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยให้กับทางศูนย์ในอนาคตต่อไปค่ะ
แนวทางของการพัฒนาที่ศูนย์ของเรานะคะ คือเราจะมีการจัดทำเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ ให้กับสมาชิกที่สนใจเนี่ยเข้ามาชมแล้วก็สอบถามในเรื่องของศัตรูพืช เรามีการพัฒนาชีวภัณฑ์อยู่เสมอนะคะ แล้วเราก็ยังพัฒนาในเรื่องเกี่ยวกับตัวเชื้อจุลินทรีย์สามารถมาทดแทนตัวเคมีได้นะคะ เราก็ยังมีการพัฒนาให้มีคุณภาพลดการปนเปื้อนในการผลิตด้วย เรามีการพัฒนานะคะในด้านบริหารจัดการในรูปแบบของกลุ่มนะคะ ที่เข้มแข็งก็มีการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนความรู้ส่งเสริมในเรื่องของความรู้ใหม่ๆ เราก็ยังมีการประชาสัมพันธ์นะคะ ทั้งในออนไลน์นะคะ แล้วก็บริเวณใกล้เคียงยังใช้สื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์ และนี่นะคะก็เป็นศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลยกกระบัตรเราพร้อมที่จะพัฒนานะคะ ในอาชีพเกษตรกรรม ให้มีความเป็นอยู่ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ